สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นปลูกสวนนะ เอาจริงผมก็เล่นมานานแล้วผมชื่อว่าพาคุณเหมือนเดิมนะครับ อ่ะกดเข้าไป กูจะเกิดตรงไหนวะ อ่า นี่ก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่คือสวนผม ผมจะรีวิวนะครับว่ามีอะไรบ้าง แบบรวดเร็ว แค่นี้ไปสั้นโอเค ผมรีวิวแบบรวดเร็วนะครับ รอเล่นรอเล่น อะไรอ่ะเขาเพิ่มอะไรอีกวะ เห็นมันแจ้งเตือนแกนเดียวอะไรวะ เฮ้ยเหี้ย แล้วดูตังผมตอนนี้สิ ดูตังผม น้อยนิด โอเคครับ กับสวนครับอ้าวสวนกูอยู่นี้เลยอ่ะ ตัว เชี่ยอะไรอ่ะ มันแจ้งเตือนอะไรอีก วะ ตัวนี้เหรอไม่ใช่ อ่า วันนี้ผมก็จะมาสอน เอา กุญแจ ล็อกนะครับ อ่า ของไม่เยอะเลย โอเค ผมจะไปสอนนะวิธี เชื่ออะไรอ่ะ มีอะไรขายอีก โอ้ คุณแจนเร็วครับ การุณาอย่ารอ ผมครับ ผมอ่านอังกฤษไม่ออกครับ ขอละครับ
It's raining
เพลงมาแต่ไหนอีกเนี่ย
from out of the sky. Tacos.
เออ
No need to ask why. Just open your mouth
โอ้โย
eyes. It's raining tacos.
แล้วเต้นไหมเต้นว่ะ โอ้เทศกาลใหม่เหรอ แดนเหรอ ปาร์ตี้เหรอ เฮ้ยโคตรเจ๋งว่ะ โอเค หมดสนุกละ ผมจะพา ไป นะ ผมจะสอนวิธีล็อกผลไม้นะ ผมจะซื้อนะ โอเค เอ้ย ลืมซื้อซื้อผิดทำไมทำไมโทษทีโทษทีครับ
It's raining
โอเคเราซื้อแล้วนะครับ อยู่ไหนนะ
Raining tacos.
อยู่ไหนวะ
Tacos.
อ้าวนี่ไง
It's raining tacos.
นี่มันล็อกผลไม้ได้จริงนะครับ ก็เอาไปซื้อนะครับ มีแค่สองล้านโลบัคเอง ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ อะไรมันเพิ่มรัวๆเลยวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยชะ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 เชี่ยต้นแรก เฮ้ย ความฝันเป็นจริงไอ้ตัดความฝันเป็นจริง อะไรอีกเพื่อน โอ้โห มาจัดเพลงสังสรรค์พวกลาลามีเหรอ เพื่อน โอ้โห ทั้งนั้นผมออกเกมก่อนนะเสียงดังเกินไป สวัสดีครับ